ชนเอาไว้นิดนึงยังพลิกขึ้นมาได้ไปแล้วครับกอค่าเข้าซ้ายหักกลับมาโอ้โหย้อนหลังไปหมด แล้วยังได้ดูปั๊ม ไม่ผ่านแล้วครับนะครับอ้าวพลาดไปแล้วครับกอค่ากอค่าเดียวต่อเดียวกอค่าแหม่เป็นสองหนึ่งแล้วครับกอค่าดึงแล้วยิงแหม่ ไม่เห็นทาตรีครับทาตรีวิ่งเติมขึ้นมาแล้วนะครับแต่ให้ไม่
ถึงแม้ว่าดาโน่จะเสียบอลมา เลี้ยงจี้ใส่ทศพลครับดาโน่ก็ลงมารุมช่วย พยายามจะยิง
เล่นสั้นก่อนครับ เข้าซ้ายลงกรหยอดมา โมงไม่ถึงแล้วนะครับทางด้านของวีรวุฒิ
ที่ ใกล้เคียงอีกครั้งนะครับ เปิดจากซ้ายวางมาขึ้นแทรกระหว่างผู้เล่นเมืองทองสองคนครับ
ทำเกมรุกไม่กลัวครับไปเองครับ จักรพงศ์เปิดเข้ามาแล้วโอ้โห จะยิงอยู่แล้วครับทาตรีแต่มีคิมมาสกัดเอาไว้ก่อนครับ
ชากมาแล้วเนี่ยครับเหลื่อมอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับ ถึงแม้บอลจะมาไม่ถึงก็จริงแต่ว่าก็เนี่ยครับบีบให้คู่แข่งต้องเข้าสกัด
เปิดฉลับนิดนึงแล้วโอ้โหทุบเอาไว้โดนซ้ำโอ้โห แต่ปิยพลข้ามคานครับ
เลยครับปิยพล ดูครับดัสกรปั่นเข้าไปลูคัสแดเนียลชกไม่ดีเลยครับบอลตกอยู่หน้าประตูโอ้โหแต่ไต่
เมื่อตอนกลางวันเนี่ยพี่โดมก็เพิ่งไปดูฟุตซอลเนี่ยครับพี่เท่งครับ
อืม
พี่เท่งบอกขอดูบอลก่อนได้ไหมพักครึ่งได้ไหม <laughs> ยังไม่ยังไม่จบครับ <laughs> พี่เท่งยังขอดูก่อน
อยากจะดูบอลอยู่
ตามที่ทีมอ่ะดูตรงนี้ก่อนนะครับเปิดเข้ามาครับสัจราชแต่โมงแล้วไม่เข้ากรอบครับ
โอ้สรายุทธอีกแล้วครับ
ดูครับ
อุปปั๊มกันแล้วเอาชนะวีรวุฒิมาได้นะครับคิงนองจินเองก็ไม่อยู่ในตำแหน่งครับแต่เปิดไปแล้ว
ลุยต่อครับธีรศิลป์ให้ตัวเติมสวยมากครับปิยพล แต่หลบ บอลแม่ติดแข้งติดขายังได้อยู่ครับเข้าขวาไหลมาธีรศิลป์ยิงยัดเลยครับติดบล็อก จากกระพงหยอดมาแล้วโมตั้งไว้ได้สวยครับกอค่า กอค่าให้ซ้าย เปิดยัดมาเลยแม่เหมือนจะยิงซะมากกว่าครับเปิดไหม เปิดแล้วครับแล้วโอ้โหจะเปลี่ยนทางไม่ถึงครับเช็ดได้สวยไปครับปิยพล มีทางด้านธีรศิลป์รออยู่ธีรศิลป์ ไกลก็ขอยิงเลยครับแต่
เนี่ยนะครับคือต้องหันมาลองยิงจาก
เลือกย้อนหลังออกมาหน่อยครับมีพื้นที่แล้ว อลงกรณ์ยิงซ้ายแล้วโอ้โห
เติมมาจับแล้วก็เล็ง ก้มหน้ากดทันทีนะครับ บอลเฉียดตะข่ายด้านข้างไปอย่างหวุดหวิดเลยครับ โอ้โห สายของอลงกรครับ ลูกพุ่งน่ากลัวมากครับพุ่งเป็น
กอค่ามีอะไรมาโชว์ไหมกอค่าไปซ้ายสวยมากครับถึงเส้นหลังหักกลับมาโอ้โห ขายาวดีเหลือเกินครับ ซ้ายมีทางด้านเจโบรออยู่แต่ก็มีตัวประคองครับให้ดีดัสกร ดัสกรหยอดไม่ผ่านครับโดนเตะทิ้งไปก่อน
ผู้ตัดสินสุเมธสายแววก็เป่าจบครึ่งแรก เอส จีเมืองทอง
ครับประชาสัมพันธ์จากสโมสรนะครับ
มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
ข้อความข้อมูลสำคัญครับขอความร่วมมือท่านของรถ
ในการเริ่มครึ่งหลังนะครับส่งมิลานบูบาโลนะครับ
กคหกสี่สี่หก
ลงมาแทน ดาโนเซียกา
เปิดเข้ากลางมามงเช็ดแม่ไม่ได้ครับแล้วโอ้โห มองว่าพวกศรีสะเกษมองว่าแฮนด์บอลครับแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรมาเหลี่ยมนี้ไม่ฟาวล์แล้วครับได้อยู่ได้เปรียบไปนะครับดัสกรดัสกรให้มาบูบาโล เปิดหักข้อมาสกัดเอาไว้ได้เยี่ยมเลยครับ เปิดโค้งมาตรงนี้ได้มงแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เนี่ยครับอย่างที่บอกเจาะไม่ได้เนี่ยต้องมาเน้นลูกตั้งเตะนะครับแล้วโยนแม่นเหลือเกินครับทางด้านสกรทองเหลา เป็นทศพลลาเทศนะครับเคกหนึ่งหนึ่งเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้ลูกสำคัญครับ เมืองทองมาได้ประตู นำในช่วงต้นครึ่งหลังครับ แล้วเป็นทศพลลาเทศครับที่ โขกเน้นๆเข้าไปครับประตูที่สองในฤดูกาลนี้ของทศพล ดูดัสกรเปิดโค้งเข้าหาศีรษะของทศพลเลยนะครับไม่มีใครขึ้นเบียดครับ โอ้ประกบตัวหลวมไปหน่อยครับศรีสะเกษ แล้วลูกวางของดัสกรก็ เปิดพุ่งได้ดีนะครับเลยทำให้โขกได้แรงเลยครับลูกนี้ทศพลกอดวินานวีไป ขึ้นประคองอยู่ห่างๆครับ เลยทำให้ โขกแบบเน้นๆเลยนะครับตอนนี้ก็มีสองนัดนะครับที่ถูกถูกแซงกลับมาแพ้
แล้วตีลังกาแม่โดนค้ำไว้ก่อนครับผู้ตัดสินเป่าแล้วครับด้วยนะครับเริ่มขยับกันบ้างแล้วหรือยังครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านศรีสะเกษ ต้องการเกมรุกมากขึ้นแต่ตรงนี้หยอดมาสวยครับ เอาละกระดกไม่พ้นทาตรี ทาตรีเปิดฉลับแต่เข้ามือกวินผู้ตัดสินบอกจับไม่อยู่ครับออกไปแล้วครับ คราวนี้เป็นกอค่าโยนซ้ายมาไม่ถึงครับคิมขึ้นได้ก่อนยิงเออติดแล้วยกโอ้โห ปัดเอาไว้ได้ครับ
โอ้โหไม่ได้ประตูด้วยครับ
ดูภาพช้าครับเผื่อมันไม่โดนจริงๆครับ
อ๋อบอลมันกระเด้งมาโดนแขนก่อนแต่ดูว่าผู้ตัดสินปล่อยหรือเปล่า คิมดองจินมงแล้วไม่ขาดนะครับยิงจังหวะแรกเด้งขึ้นมาแล้วโดนมือตัวเองก่อนนะครับ
เปิดมาเสาแรกครับเกี่ยวมาแล้วหนึ่งหนึ่งโอ้โหสันติราชเตะไม่โดนอีกยังไม่พ้นอันตรายครับเข้าขวายิงติดบล็อก
แล้วครับแต่ว่า เหลี่ยมของธีรศิลป์เนี่ยได้เปรียบนะครับอยู่ข้างหน้าแล้วตัดครับตัดในนะครับตามสไตล์ถนัดครับ โอ้โห พอผู้ตัดสินมองว่าเป็นการฟาวล์ก็ต้องตามด้วยใบแดงนะครับ
คือจิ้มไปตรงๆก็ได้นะครับจิ้มไปตรงๆก็ได้ยิงครับแต่เนี่ยครับโอ้โหซื้อความได้เปรียบเลย ขวางอยู่แล้วครับ ปั่นโค้งแล้วโอ้โหเกือบได้ครับ เกือบมุดใต้คานครับ
โอ้โหฟรีคิกของดัสกรครึ่งแรกนี่ก็ ผลเสาไปทีนะครับคราวนี้นี่จะมุดใต้คานแต่ลูคัสดาเนียลยังตามมาทันครับ ต้องปัดข้ามคานไปก่อน เชษอินบางซึ่งยิงไปแล้วถึงห้าประตูเป็นดาวซัลโวของทีมครับก็มีผลกับเกมรุกอ้าว โอ้โหหลุดมาเลยครับปิยพล
แล้วเข้ากรอบเขตโทษยังมาอยู่นะครับหัวกะโหลกไม่ถึงเลยครับบูบาโลมาช้าไปหน่อย ให้มาโอ้โห วิ่งมานี่เลยครับวิรวุฒิเปิดมาเจโบรออยู่ถึงด้วยครับเจโบยิงโอ้โหไม่ผ่านยังไม่พ้นล่อเป้าแล้วครับตั้งมาบูบาโลรอบอลนานไปหน่อย หัวกะโหลกเก็บได้มีแต่สีขาวครับธีรศิลป์ ให้มาวิรวุฒิยิงเองซะเลยครับแม่ กราฟิกก็ขึ้นมายืนยันการเปลี่ยนตัวนะครับ เอกพันธ์ ให้มาตรงนี้แตะผ่านแล้วครับไปครับ แล้วให้มาตามช่องถึงปิยวัฒน์ปิยวัฒน์ช่องแคบแต่โอ้โหทศพลปาดหน้าได้ก่อนครับ
อืมแล้วโดนเตะเข้าไปด้วยครับทศพลยังลุกไม่ขึ้นโอ้ไปจับบอลห่างตัวนะครับจังหวะสุดท้าย ดูนะครับแตะจังหวะ เนี่ยพอห่างปุ๊บทศพลจิ้มทันทีนะครับแล้วโอ้แล้วปิยวัฒน์ก็ไปเตะโดนทศพลแทน ไม่ยอมสับไกลตั้งแต่จังหวะแรกด้วยนะครับไม่ยอมยิงตามน้ำครับปิยวัฒน์จะเอาเน้นๆ
ขึ้นมาครับทางด้านขวาครับบูบาโล บูบาโลไปเองครับ แล้วยิงอื้อหือใจคอจะเอายัดเสาแรกเลยครับ
ก็ยังปิดไม่ลงอยู่ดีนะครับลูกที่สองของเมืองทองครับ ยังตอกฝาโลงไม่ได้ ข้างในมีรออยู่สองนะครับแต่เลือกดึงเข้าขวาและเล่นมุมแคบครับหักไม่เข้าเองนะครับมิลานบูบาโล
โอ้โห ไม่ใช่ไม่เคยยิงนะครับ
ลูคัสแดเนียลใช่ครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โหนี่ขึ้นมาตอนที่เหลือทดเวลาอีกนาทีกว่าด้วยไม่ยอมถอยปิยพลเห็น ช้านี่อันตรายนะครับตัวเองมีเหลืองแล้ว
นี่ถ้าแกล้งเตะยัดสักทีเนี่ยโอ้โหได้เรื่องเลยนะครับ สันติราชครับเปิดโค้งมาแล้วได้หมดจริงๆครับเข้าด้วยครับโอ้
เอาอีกแล้ว
โลคัสแดนเนี่ยครับโอ้โหคราวนี้กวินโดนครับ
โอ้โหทำได้จริงๆครับลูคัสแดเนียลประตูประวัติศาสตร์อีกแล้วครับโอ้โหมงผ่านมือกวินธรรมสัจจานันท์เข้าไปครับ
โอ้โห โอ้โห
สี
โอ้ถ้าโขกดูเลยดูเลยดีกว่าครับ
อือเทค โอ้โหแล้วกวินครับบอลมันชิดตัวนะครับทิ้งตัวรับไม่อยู่ครับ อือ แล้วไม่มีใครของเมืองทองเนี่ยคุมลูคัสแดเนียลตั้งแต่แรกเลยนะครับ โอ้โหแล้วบอลมันลงที่เขาพอดีเลยครับ เทคหน้ากรอบหกหลากดลงพื้นครับมงแบบเฉียบขาดจริงๆครับ
โอ้โห เอาครับ <laughs> ของเคยทำได้แล้วก็ทำได้ในเกมสำคัญด้วยแต่ยังไม่จบง่ายๆนะครับ เปิดข้ามฟ้ามาถึงด้วยครับเอาละสราวุธสราวุธหยอดมาตรงนี้มงถึงไม่ได้ครับลงกรแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาเลยครับ โอ้โหใครจะเชื่อครับเนี่ย